คุณว่าการมี six pack นี่เท่ไหม เท่นะว่าป่ะ คลิปเดียวพอ เท่ไหม ชึบชึบ นี่นี่สิ ตอนนั้นผมถอดเสื้อแล้วผมรู้สึกว่าผมเท่มาก เวลาเหงื่อแตกขอสักคลิป ให้ชื่นใจให้มันชื่นตา สักหน่อยนะ เดี๋ยวผมกำลังจะอาบน้ำนะครับ แล้วคลิปคลิปก็จะเป็นอะไรคลิปอาบน้ำ อาบน้ำกันอาบน้ำกัน ผมรู้สึกว่ากล้ามผมยังไม่พอผมต้องเล่นเยอะกว่านี้ มันแบบมันยังแน่นไม่พอมันเหมือนมีไขมันอยู่ ผมจะต้องเล่นกล้ามเยอะกว่านี้ ผมจะได้มี six pack ความใฝ่ฝันของฉัน การมี six pack แปดลูก ด้วยการเล่นของฉันเนี่ย ฮุบฮุบ ฮุบอยากมี six pack แปดลูก แล้วฉันก็จะหล่อและสาวๆก็จะกรีดกรารและสาวๆก็จะกรูกันเข้ามาหาฉัน และฉันก็จะ perfect